เออร์ลิงฮาแลนด์มุมไหนครับขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แลมเดลไปถูกทางแต่เซฟไม่ได้ครับ ขึ้นนำ 1-0 ครับแมนซิตี้ คนแรกของอาร์เซนอลครับนักเตะใหม่อย่างดีแคนไร ขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเฉียบขาดครับไล ตีเสมอเป็น1-1ครับ คนที่2ของแมนซิตี้ครับ แจ็คกีลิตยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำเป็น2-1ครับ บุกโยซาก้า ขาหยับมาแล้วโอ้โห ไม่เข้าครับซาก้า คนที่3ของแมนซิตี้ครับแบร์นาโดซินวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เกือบปัดได้เหมือนกันครับแลมเดล เอาละครับคายฮาแวร์ตครับนักเตะใหม่ขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับ โควาซิต เลือกยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห แลมเดลดักได้ครับจังหวะนี้ เอาละครับอาร์เซนอลเข้าเพื่อตีเสมอครับเป็นทางด้านของเลโดทอสซาไม่เข้าครับโอ้โห เอเดอร์สันเดาถูกครับ แล้วแบบนี้คนต่อไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าเพื่อปิดเกมครับเควินเดอบรอย ขาหยับแล้วยิงโอ้โหชนคานครับเดอบรอย โอ้ปิดเกมไม่ได้ครับแมนซิตี้ เอาละครับเอาละครับต้องมาลุ้นคนต่อไปของอาร์เซนอลครับ มาร์ตินโอเดการ์ดเข้าเพื่อตีเสมอครับไม่เข้าแพ้ ขาหยับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอเดการ์ดซัดเข้าไปตรงกลาง3-3ครับ ฟิลโฟเดน ขาหยับมาแล้วยิงนิ่มๆครับโฟเดน ขึ้นนำเป็น4-3ครับคนต่อไปของอาร์เซนอลไม่เข้าแพ้นะครับ เป็นอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ยิงโอ้โหหลอกหน้าเท้าได้เนียนกริบเลยครับลูกนี้4-4ครับ เอาละครับมาดูทางด้านของโรดรีโอ้โห มุมดิกเลยครับโรดรี โอ้แลมเดียวไปถูกครับแต่ไม่ถึงครับจังหวะนี้ คนต่อไปของอาร์เซนอลครับไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับโทมัสปาเต้ ขาหยับแล้วปัดได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ เป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษอาร์เซนอลไปแบบสนุกสุดมันละครับจังหวะนี้